สวัสดีครับวันนี้ร้าน Terbikeshop พามาพบกับ CB650F โครงแดงนะครับผม Limited Edition อีกแล้วคันนี้ ก็ มาดูของแต่งกันเลยดีกว่าคันนี้ว่ามีอะไรบ้าง คันนี้ก็ได้กันสะบัดของ RCB นะครับผม Racing Boy แล้วก็ขาจับกันสะบัดปิรันย่านะครับ ตรงรุ่นเลย สีแดงเลยครับผม แล้วก็แฮนด์แต่งเนาะสีทอง แล้วก็มีอะไรอีกอะ
มือเบรกมือคลัตช์แต่งไง
โอเคลืมไปแล้ว
เบรกคลัตช์แต่ง
<laughs> มองข้ามไปเฉยเลยใช่ครับมือเบรกคลัตช์แต่งแล้วก็กระจกปลายแฮนด์นะครับ
ครับผม มีการว่าน้ำด้วยมีการว่าน้ำด้วย
มีกันหม้อน้ำนะครับผมแล้วก็ คันนี้ รถปี 16 แบบโหสภาพสมบูรณ์มาก แล้วก็มีกันล้ม แล้วกันแข็ง safe สุดๆเลย
ใส่โครงแบบสีสว่างนะ
นี่ดูสีแดงตอนโดนแดดอย่างสวยเลยอ่ะ
เงาวะ
สวยมากแล้วก็คันนี้ได้ท่อ เป็นอะไรนะ
ไฟทอส
ไฟทอสเนาะ
เป็นไทเทเนียมนะครับ เห็นไหมเป็นซิลิคอนครับแต่เป็นไทเทเนียมเลย
ใช่
สุดยอด
แล้วก็
ท้ายแต่งแล้วพี่ครับ
ท้ายแต่งใช่ครับผมพร้อมไฟเลี้ยวแต่งด้วยคันนี้ ยางยังเหลือๆอยู่เลยครับ แล้วก็ โซ่สเตอร์ยังใช้ได้อีกนานเลยครับผม
ใช่แล้วเขาไม่ขากลางทางแน่นอนนะ
ไม่มีขาด
ขาก็เปลี่ยน
<laughs> แล้วก็ฝั่งนี้ก็กันล้มกับคันแข้งเหมือนเดิมครับ มีสองฝั่งเลย
สวยงามนะ
สภาพชุดสีเงาๆเลยครับ สวยๆเลยถังเป็นไงมีกันรอยมาให้แล้ว รับรองรถไม่ลอยแน่กันรอย
อยู่ที่มือคน
<laughs>
ดูดีกว่าปีเท่าไหร่ปี16ใช่ไหม
ปี 16ใหม่เท่าไหร่เอ่ยคันนี้ 24,392 เฮ้ยน้อยจังวะ เฮ้ยน้อยจริง 20,000 เอง
20,000 โลครับรถปี 16นะ
ใช่
เนี่ยไฟหน้ายังเป็นหลอดไฮโดรเจนธรรมดาอยู่เลยดูดินี่ของเดิมศูนย์ไหมเนี่ย
ใช่รถปี 16 มาฟังเสียงท่อดีกว่า
ยังแตกต่าง ก็ไฟทอส
เอาแบบนุ่มๆหรือกระแทก
ธรรมดาเฮ้ยเกรงใจชาวบ้าน
<laughs> อันนี้พอก่อน ถ้า ถูกใจก็มาจัดไปนะครับราคา149คันนี้ เงินสดราคา149นะครับคันนี้ จัดแล้วก็ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยคันนี้ครับผมก็
จัดวีโอน
อะไรนะ
จัดวีโอนมีประกันหาย1 ปีเอาไปเลย
ใช่ลืมแล้ว <laughs> อันนี้โปรทางร้านเลย
ลืม ฮะ
ครับผมแล้วก็สนใจติดต่อเข้ามาที่เพจร้าน Terbikeshop ได้นะครับหรือ เข้ามาดูคลิปเต็มได้ที่ YouTube นะครับผมและ TikTok เราก็มีแล้ว ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผมก็
สวัสดีครับลืม
สวัสดีครับผม